ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาการงานอาชีพนะคะ ครูอารีรัตน์สุขใสนะคะ ก็วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าตัวชี้วัดมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 บอกวิธีการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง ข้อ 2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ ข้อ 3 ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้นและตรงเวลานะคะ ไปเรามาดูกันนะคะว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของนะคะ ข้อ 2 การหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะ เรามาดูกันค่ะ ข้อ 1 นะคะ การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของ หรือกล่อง เพื่อจัดเก็บของเล่นนะคะ หรือของใช้ก็ได้แก่ผ้าคีริ้วนะคะสำหรับเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ถังน้ำใช้สำหรับใส่น้ำนะคะ ผ้าคีริ้วเนี่ยเราก็ชุบน้ำให้หมาดๆเพื่อเช็ดของเล่นก่อนที่เราจะจัดเก็บนะคะ ตัวอย่างการจัดเก็บของเล่นและของใช้ส่วนตัวนะคะ ข้อ 1 การจัดเก็บของเล่น ของเล่นควรเก็บแยกเป็นหมวดหมู่ในกล่องนะคะ หรือชั้นวางของหรือตู้เพื่อให้ค้นหาได้ง่าย และเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ข้อ 2 การจัดเก็บของใช้ การจัดเก็บของใช้ วัสดุอุปกรณ์ในการอาบน้ำก็จะมีสบู่นะคะ เก็บใส่ไว้ในกล่องที่มีรูนะคะ แล้วก็มีฝาปิดแล้วเราก็ไปนำไปวางไว้ห้องน้ำนะคะ หรือถ้าห้องน้ำบ้านเราเนี่ยมีที่วางสบู่ในห้องน้ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาสบู่ไปวางในห้องน้ำได้เลยนะคะ ส่วนแปรงสีฟันเนี่ยอาจจะแขวนไว้ที่ผนัง หรือถ้าไม่มีเราก็สามารถใส่ไว้ใน ภาชนะที่เป็นทรงสูงได้นะคะ ต่อไปนะคะ การจัดเก็บหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะคะ หนังสือเนี่ยถ้าเรามีชั้นใส่วางหนังสือนักเรียนก็ควรจะนำหนังสือเนี่ยไปจัดวางไว้บนชั้นหนังสือโดยเอาสันหนังสือออกด้านนอกนะคะ แต่ถ้านักเรียนเป็นโต๊ะนักเรียนก็ควรจะจัดตั้งให้เรียบร้อย หรือจะวางแนวนอนก็ได้นะคะ ก็วางจาก เล่มใหญ่ไปหาเล่มเล็กนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนก็ดินสอยางลบไม้บรรทัด ก็ควรจะหา อุปกรณ์ที่เป็น ทรงสูงนำมาใส่ไว้นะคะ ต่อไปก็การ หยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็ในเรื่องของแปรงสีฟัน นักเรียนใช้แปรงสีฟัน ก็ใช้มือด้านที่ถนัดจับด้านแปรงนะคะ แล้วเราก็แปรงฟันเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วนะคะ เราควรจะล้างฟอง ออกจากแปรงสีฟันเพื่อล้างคราบนะคะ ออกให้หมดก่อนแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส่วนหวีเนี่ยเราใช้หวีผมใช้มือที่ถนัดจับด้ามหวีกระชับมือนะคะ จนกว่าจะหวีเสร็จแล้วใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราเจอเส้นผม นักเรียนก็ควรจะนำเส้นผมออกก่อน หรือไม่ก็นำหวีไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ใน วัตถุที่ อุปกรณ์ที่เป็นทรงสูงนะคะ ใส่หวีไว้ ช้อนและส้อมนะคะ การหยิบจับ ช้อนและส้อมใช้มือขวาจับด้ามช้อน ส่วนมือซ้ายเนี่ยเราจับส้อมนะคะ ในการให้กระชับมือ เพื่อเรารับประทานอาหารเนี่ย ส้อมเนี่ยเราใช้จิ้มอาหารนะคะ หรือจะช่วยใช้กวาดอาหารใส่ช้อนก็ได้นะคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ควรจะล้างให้สะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง เราก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูแก้วน้ำ แก้วน้ำก็ชนิดที่มีหูนะคะ นักเรียนก็ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งเนี่ยวางบน หูแก้วนะคะ แล้วนักเรียนก็ยกดื่มนะคะ ส่วนแก้วน้ำที่ไม่มีหูเนี่ยนักเรียนควรจะใช้มือที่ถนัดวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้า และนิ้วโป้งจับแก้วด้านหลังตรงกึ่งกลางแก้วนะคะ จับแก้วเพื่อ เรายกน้ำดื่มนะคะ เมื่อนักเรียนใช้แก้วน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนควรจะล้างทำความสะอาด ตากแดดให้แห้งนะคะ ต่อไปก็สุดท้ายเลยก็เป็นแบบทดสอบนะคะ ก็มี 10 ข้อครูดำก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ตอบเฉพาะคำถาม ข้อถูกลงไป เช่นข้อ1กไก่ขอไข่นักเรียนเลือกเลยค่ะกไก่นักเรียนก็ตอบกไก่ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะครูดำก็ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำแบบทดสอบครั้งที่1นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะเด็กๆ